บันทึกเทปวิดีโอซีดีทีมงานธนูการค้า ออกอากาศทางคลื่นวิทยุ FM 101.5 เมกะเฮิรตซ์
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็สังกัดอยู่ที่บริษัท 10 TV Station 10นะครับทุกวันนะครับตั้งแต่ 5:30 ถึงเที่ยงนะครับ เราก็แพร่ภาพออกอากาศนะครับผ่าน โทรทัศน์ดาวเทียมนะครับ IPM นะครับจานสีส้มนะครับ ชมกันได้ทุกวันนะครับบันทึกเทปวิดีโอซีดีโดยทีมงานธนูการค้านะครับก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ที่บ้านปากน้ำ นะครับสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยใกล้ๆนี่เองนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากกันไว้นะครับใครมีงานบวชงานทำบุญงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่นะครับงานพิธีต่างๆนะครับต้องการบันทึกเทป วิดีโอซีดีนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับ ที่ทีมงานของธนูการค้าอยู่ที่บ้านปากน้ำนะครับ ตำบลปากน้ำนี่เองนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับ เรื่องถนนราคาพูดคุยกันได้นะครับ และมาตรฐานนะครับมีกล้องหลายตัวนะครับ งานนี้นะครับก็มาร่วมบันทึกเทปนะครับ วิดีโอซีดี
ช่างวิดีโอนะก็คือคุณพี่ธนูการค้ามาทำการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ บันทึกวิดีโอในวันนี้นะซึ่งอยู่ที่บ้านปากน้ำก็ติดต่อกันได้ที่ดีเจอาร์ตนะก็คลื่น101.5 เมกะเฮิรตซ์นะก็รับฟังกันได้
หนึ่งเดียวครบเครื่องเรื่องบริการเมื่อเรียกใช้เราทีมงานธนูการค้าสาว
DJ Art FM 101.5 เมกะเฮิรตซ์
สนใจติดต่อได้ที่ธนูการค้าบ้านเลขที่ 119/1 หมู่ 2 ตำบลปากน้ำ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย หมายเลขโทรศัพท์ 055 687 093 089 859 7561
คำว่านาคมาจากไหน แล้วเขาทำไมเรียกนาคปีหนึ่งเขาบวชกัน มา มีงาน
น้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลต้องรวมตายหลาย ว่าไทยผิดคนทนายก็ทายมา
หน้าดู
ทอง
ซึ่ง เจ้าภาพนั้น ได้จัด นะครับ ทำการบัญชาอุปสมบทนะครับ ให้กับลูกหลานนะครับซึ่งเจ้าภาพก็โดยมี คนแม่สวัยสุขสำราญนะครับซึ่งเป็นยาย นะครับ และ พ่อทะเลาะ นาง แม่ประภัยครุฑน้อยนะครับซึ่งเป็นบิดามารดา นะครับได้จัด งาน บรรพชาอุปสมบทนะครับให้ นะครับนายนพดล
คำว่านาคมาจากไหน แล้วเขาทำไมเรียกนาคปีหนึ่งเขาบวชกัน มา ที่เงาโล กีโดยไม่ยินดีสิ่งไหน ญาณ
พญานาค พระพุทธเจ้า รัก จะล้มก็ลงใต้พานร่วงร่วง ว่าเจ้าดอกเอ้ยเอ้ย เอ้ยเสียที่อกเอ้ย
ขวัญในเย็นวันนี้ คุณตาคุณยายพร้อมด้วย บิดามารดา ถ้าพร้อมแล้ว นะครับเอาเก้าอี้เรียนเชิญ ตายายของขมาลาโทษนะครับเอง สองพระรับนะครับ เอากราบโอเคแล้วกราบท่านสามครั้งนะครับมาพร้อมกัน นะครับถือว่าวันนี้ เดี๋ยวเราจะ เป็นนาคแล้วเราจะกราบไม่ได้เพราะเรามีศีลนะครับเอาประเคนพ่อแม่ต่อ นะครับ แล้วกราบท่านสามครั้ง พร้อมกันนะครับถือว่า ทั้งสี่ท่านนั้นมีพระคุณสูงส่งทีเดียว
ลุงเดี๋ยวกันไกลให้เน็ตผมตรงนี้เลยค่อย
เอา ที่จะบวชว่าตามนะครับพนมมือด้วย กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ลูก หลาน ได้ประมาท พลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี ขอให้คุณตาคุณยาย พ่อแม่ จงอโหสิ แก่ข้าพเจ้า ทั้งสองด้วยเถิด กราบท่านอีก3 ครั้งนะครับ นะครับถือว่าเราจะกิจที่ไหนนะครับการกิจผม จริงที่เราเคยทำเราต้องล้างเท้าแต่นี่บรรยากาศไม่ให้นะครับคือว่าต้องล้างเท้าพ่อแม่นะครับแต่วันนี้บรรยากาศให้ เรากิจตรงนี้ เดี๋ยวคนอื่นไปด้านนอกนะครับเอาใช้ กำลังกายกำลังใจเลี้ยงดูเรามาจนโตใหญ่ส่งเสีย เล่าเรียน นะครับ ถือว่าสิ่งนี้ ในฐานะที่เราเกิด เป็นคนไทยที่ถือศาสนาพุทธนั้น เราต้องรู้ กตัญญูรู้คุณนะครับผู้ที่ให้ อุปการะเลี้ยงดูเรามานะครับ ติด สามครั้งนะครับ เดี๋ยวเอาที่วางไว้ด้านโน้นนะครับให้พี่น้องที่อยู่ด้านนอกนั้น ได้ติดผม นะครับ ถือว่าการ ติดผมนี้เราทำตามประเพณีนะครับ เพื่อที่จะ สละความสวยงามนะครับเข้าสู่ นะครับหลังจากที่เรา ติดผมเรียบร้อย ทางเจ้าภาพนั้นเดี๋ยวให้ ไปหาช่าง เคียงข้างกับลูกทั้งสองของเรานะครับ ถือว่า โดยเฉพาะ คนเราเกิดมามีลูกผู้ชายก็หวังที่จะให้ได้ มาบวชเรียน ศึกษาในพระธรรมวินัย นะครับ การบวชเรียนแต่ละครั้งนั้น ถ้าคนไม่มีบุญผมเชื่อมั่นว่าไม่มีสิทธิ์จะได้บวชนะครับ บางคนมีบุญแล้วยังไงก็ได้บวชเป็นญาติ ทางพระพุทธศาสนาของเรา นะครับ นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับจะเป็นพี่ป้าน้าอา วงศาคณาญาติเพื่อนฝูงนะครับที่มา ร่วมงานนะครับ เราก็มาติดผมให้นะครับ กับลูกหลานของเรา นะครับเดี๋ยวหลังจากปลงผมหรือโกนหัวเป็นที่เรียบร้อย นะครับเราก็จะได้นำนะครับไปรับศีลเพื่อที่จะเป็นนาคเต็มตัวในเย็นวันนี้ ส่วนกำหนด นะครับผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปครั้งหนึ่งแล้ว นะครับการทำขวัญนาคนั้น ประมาณ 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะครับ โดยประมาณ นะครับทางเจ้าภาพนั้นก็ได้หา หมอเพลินนะครับที่เรารู้จักกันดีทีเดียว หรือหมอเหรียญ นะครับ อยู่ที่วังวนนี่เอง นะครับมาเป็นผู้บรรยาย หรือมาเป็นผู้สอนให้กับพ่อนาค เกี่ยวกับ บุญคุณของ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะครับว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวตอนเย็นนี้เรามาฟังหมอเหรียญหรือหมอเพลินของเรา นะครับ โดยเฉพาะ ผู้ร่วมสนุกนะครับผมเชื่อมั่นว่าหมู่สามของเรานี่ชอบสนุกเดี๋ยววันนี้ไม่พลาดหวังแน่ โดยเฉพาะหมอเพลินของเรานั้น นะครับการร้องเพลงการละเล่นต่างๆนะครับก็สนุกสนาน งาน บวชหรืองานบุญ หรืองานมงคลแต่งงานนี้เราก็ต้องอาศัย ความสนุกความรื่นเริงยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ เพราะว่าเป็นงานมงคล งานมงคลนั้นที่สูงสุดก็คืองานบวช งานบุญงานบวช เราระดับต่ำไปก็ งานมงคลหรืองานแต่งงานนะครับ